พี่เจฟประเด็นร้อนแรงมาสักระยะหนึ่งแล้วปลาเป็นเกล็ดพองค่ะกระแสส่วนใหญ่จะบอกว่าปลาเกล็ดพองรักษาหายยากมากโอกาสหายคือน้อยมากๆหรือบางคนบอกว่าให้ทำใจไว้เลยทุกครั้งที่เวลาใครมาหาพี่เจฟพี่ฝนได้ยินเสมอว่าเกล็ดพองเป็นอาการเบื้องต้นถ้าเห็นไวรักษาหายแบบ 100% พี่เจฟตอบหน่อยมันยังไงดี
เกล็ดพองเนี่ยที่มาของมันคืออาหาร ผมเคยเลี้ยงบอลลูนไว้ในสวนหลังบ้านไรแดงเหลือเอาไรแดงให้มันกินเยอะเกินไปเป็นเกล็ดพองหนึ่งเลยงดอาหารน้ำเป็นผมไม่ได้ถ่ายน้ำด้วยนะน้ำเป็นงดอาหารหายเองหายแบบ
อืม
100% เพราะว่ามันไล่ผสมมันไม่ได้เป็นทุกตัววันนั้นน่ะมันอยู่คู่กันตัวผู้1ตัวตัวเมีย1ตัวตัวเมียไม่เป็นตัวผู้เป็นแบบหนักด้วยนะท้องบวมแล้วก็เป็นแบบหนักเลยผมงดอาหารหายเองแล้วตัวผู้ก็ไล่ผสมปกติเลยไล่ผสมเก่งเลยพอหายแล้วไล่ผสมเก่งเลยปกติเกล็ดพองเนี่ยมาจากการให้อาหารมาจากน้ำเน่ามาจากน้ำเสียถ้าบ้านไหนมีปลาเกล็ดพองเนี่ยแสดงว่าสกปรกน้ำไม่เป็นเลี้ยงปลาในปริมาณที่เยอะน้ำไม่เป็นสักทีนะครับแล้วก็ให้อาหารสดก็จะเป็นเกล็ดพองเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำว่างดอาหารหายเองได้แต่ณที่นี้น้ำต้องเป็นด้วยแต่ถ้างดอาหารน้ำตุยน้ำไม่เป็นหรือว่าน้ำเป็นมีแบคทีเรียหรือสกปรกอีกมันจะหนักผมคิดว่าเกล็ดพองนี่คือเบื้องต้นนะไม่ใช่โรคร้ายแรงหลังจากที่ผมเคยเป็นจาก
อืม อืม อืม
outdoor หนึ่งครั้งโดยการให้อาหารสดเนี่ย
อืม อืม
ตั้งแต่ผมเลี้ยงปลามามีตัวนั้นเป็นตัวเดียวแล้วไม่เคยมีเป็นอีกเลยเพราะผมป้องกันเพราะฉะนั้นปลาผมที่บ้านไม่มีเป็นเกล็ดพองถ้าเราป้องกันแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นแต่ถ้าใครเป็นแล้วงดอาหาร
ต้องแยกออกมารักษาหรือว่ารักษารวมกันในบ่อเดิมคะ
ผมจะบอกว่าไม่ควรแยกเลยนะปลาเนี่ยผมรู้สึกว่าแยกมาเนี่ยน้ำมันจะไม่เป็นไงคุณเอาน้ำที่มันไม่เป็นแล้วแยกตัวป่วยออกมาบางทีมันอาการจะหนักขึ้นแต่มันจะเป็นเหมือนเหรียญสองด้านแยกออกมาถ้าน้ำดีมันจะหายเร็วแต่ถ้าแยกออกมาน้ำไม่ดีมันจะเป็นหนักมันก็ได้สองแบบแยกออกมาแล้วน้ำดีก็หาย
เออ อืม
แยกออกมาแล้วน้ำไม่ดีก็ไม่หายเป็นผมปล่อยรวมไปเลยแล้วก็งดอาหารขยันดูแลน้ำเดี๋ยวมันก็น่าจะหายนะแต่ผมเคยเป็นครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยเป็นอีกเลยปลาในบ้านไม่เคยเป็นอีกเลยป้องกันผมไม่อยากจะบอกวิธีรักษาเลยบอกวิธีป้องกันแล้วกันเนาะอาหารสดคุณภาพน้ำปลาคุณจะไม่เป็นเกล็ดพองเลยเอง
อืม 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 ให้เลี่ยงอาหารสด
คุมคุณภาพน้ำมันก็จะไม่เป็นไงนั่นนะคือวิธีป้องกันแล้วผมรับประกันได้เลยว่าปลาเนี่ยบนบ้านผมไม่มีเป็นสักตัวเดียวไม่มีเป็นเลย
เพราะจากระบบป้องกัน
ระบบป้องกัน
ค่ะแต่คำแนะนำจากพี่เจฟคนที่เป็นก็แก้ปัญหาหายได้แบบ 100% นะ
ตอนที่ผมไลฟ์แล้วมีคนมาถามเรื่องเกล็ดพองอ่ะหลายคนนะครับผมจะบอกว่าผมแก้ปัญหาให้ปลาเขาหายเป็นเกล็ดพองได้ไปหลายบ้านแล้วแล้วก็
เออ แต่ต้องตั้งแต่แรก
ไม่น่าเป็นอีกแล้วเพราะว่าผมก็บอกวิธีป้องกันไปแล้วใช่
รักษาแต่แรกยังทันค่ะ
เกล็ดพองคือโรคเบสิกนะ
ก็หันมาระบบป้องกันนะถ้ารักษาหายแล้ว
ใช่